สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูไว้ชอบดูไว้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนไปโทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม ครับพี่ๆครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยครับพี่ๆรับชมใกล้ๆครับพี่ๆครับ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยครับพี่ๆใช้ทั้งโทรทั้ง add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ๆครับหรือพี่ๆอยากจะ add ไลน์กดสแกน คิว อาร์ Code นี้ครับพี่ๆครับเพื่อ add ไลน์กับทางร้านได้เลยนะครับพี่ๆและพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนตัวพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมมาเพิ่มในการตัดสินใจพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆครับน้องชายคนนี้ยินดีและเต็มใจอย่างยิ่งที่จะให้บริการครับพี่ๆครับวันนี้ อ่า <coughs> พระประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ สี่สิบรายการครับพี่ๆครับวันนี้มาช้านิดนึงนะครับพี่ๆครับขอประทานอภัยครับพี่ๆพอดีว่าไปติดฝนอยู่บ้านที่ไปดูพระครับพี่ๆครับโอ้โหยังคิดอยู่ว่าถ้ามาไม่ทันก็ต้องต้องขออนุญาตไม่มีคลิปตอนเย็นนะพี่เนาะพอดีฟ้าเปิดน้องรีบขนของกลับออกมาเลยครับพี่ๆครับก็มามาทันนะพี่เนาะอาจจะเลทไปบ้างสักสามสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะครับพี่ๆครับขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับก็เลยอยากให้พี่ๆกดติดตามกันไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ครับพี่ๆครับเวลาน้องลงคลิปใหม่แบบนี้ครับพี่ๆครับบางทีอาจจะมีเลยเวลามานิดหน่อยนะพี่เนาะระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านครับพี่ๆครับมีการลงคลิปใหม่แล้วพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันกับพี่ๆน้องจะพยายามจะมาให้ครบทุกตลอดเวลานะครับพี่ๆครับตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันนะครับพี่ๆเนาะก็เหมือนเดิมครับพี่ๆครับกติกาเดิมกติกาเดียวของทางร้านเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจดูให้พึงพอใจกันก่อนครับพี่ๆครับแล้วค่อยปิดพระกันไปครับพี่ๆปิดก่อนได้ก่อนนั่นคือกติกาของเรานะครับพี่ๆครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยพี่น้องสี่สิบรายการวันนี้ครับพี่ๆครับหลักร้อยล้วนๆเลยครับพี่ๆเอามาแบ่งปันพี่ๆครับเท่าที่น้องดูนะครับพี่ๆครับ <coughs> ขออนุญาตพี่ๆครับสามร้อยกับสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆเพราะว่าราคาวันนี้ครับพี่ๆครับบอกได้เลยว่าทำราคาพิเศษให้กับพี่ๆเพราะว่าน้องเนี่ยต้องขออภัยนะพี่น้องมาช้านิดนึงครับพี่ๆครับขออภัยด้วยครับพี่ๆครับอาจจะเลทๆนิดนึงนะพี่น้องขออภัยจริงๆพี่ๆครับแล้ววันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับพี่ๆครับเสียเวลามามากแล้วครับพี่ๆครับเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่น้องขอประทานอภัยด้วยพี่ๆครับพี่ๆแบบเผื่อไปว่าพี่ๆจะรอกันครับพี่ๆครับน้องก็ไม่อยากขาดครับพี่ๆก็กลัวว่าแบบเดี๋ยวพี่ๆมารอนั่งรอแล้วอ่ะเฮงดีไม่มาสักทีนะพี่น้องก็เดี๋ยวว่าจะบอกว่าเอ๊ะไปไหน <laughs> ประมาณนี้ครับพี่ๆครับก็เริ่มต้นรายการที่หนึ่งครับพี่ๆครับพระกำแพงซุ้มคอพี่ๆสวยดีครับพี่ๆครับเนื้อเข้มๆเลยครับพี่ๆครับองค์นี้ในซอกแขนลึกๆนะพี่น้องแล้วก็จะเหมือนมีคราบกรุเกาะติดในซอกแขนแบบนี้งดงามน่ารักดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆเนื้อแบบนี้มีว่านมะขามนะครับพี่ๆครับสวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สองครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆครับเนื้อว่านสบู่เลือดครับพี่ๆครับองค์นี้สวยเลยครับพี่ๆครับออกแดงเรื่อยๆนะครับพี่ๆครับอันนี้ออกแดงเรื่อยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้หน้าตาเห็นอยู่เนาะพี่เนาะหน้าตาเรายังเห็นอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้เห็นหน้าเห็นตาหูจมูกปากเห็นครบหมดครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับจะเป็นโคนสมอพิมพ์เล็กครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆเดิมๆสวยดีครับพี่ๆครับเนื้อดินเก่าๆเดิมๆน่ารักนะครับพี่ๆครับพิมพ์เล็กน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบเนี้ยสวยงดงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเล็กๆน่ารักน่ารักดีแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สี่ครับพี่ๆครับพระขุนแผนเคลือบครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเคลือบสีแดงสดใสดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่น้องกรุวัดใหญ่ชัยมงคลครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีเลี่ยมจับขอบมาเลยครับพี่ๆครับเนี่ยเลี่ยมจับขอบเดิมๆมาแบบนี้นะครับพี่ๆครับได้มาแบบนี้เห็นแล้วชอบเลยครับพี่ๆครับนี่ดูความสวยงามดูความเก่าดูความสวยงามครับพี่ๆครับแบบเนี้ยงดงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่น้องพระขุนแผนเคลือบพิมพ์ห้าเหลี่ยมครับพี่ๆครับกรุวัดใหญ่ชัยมงคลแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ห้าครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพระศิวลีเนื้อผงนะครับพี่ๆครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามครับพี่ๆครับแบบเนี้ยพระศิวลีหลวงพ่อกวยครับพี่ๆครับแบบนี้น่ารักดีครับพี่ๆครับน่ารักน่าใช้ดีนะพี่เนาะหลังยันนะโมเอ้ยนะชาลิติครับพี่ๆครับแบบนี้นี่คือคาถาหัวใจพระศิวลีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับนี่เดี๋ยวพี่น้องแบบเนี้ยถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป สามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่หกครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆโอ้โหดูครับพี่ๆครับแบบเนี้ยพระเปิมครับพี่ๆครับพระเปิมองค์ใหญ่นะครับพี่ๆครับสวยดีนะพี่น้องดูครับพี่ๆครับโพเต้งๆแล้วผมชอบเนื้อครับพี่ๆครับองค์นี้เนื้อเขาสวยพี่ๆครับเนื้อออกขาวๆหน่อยพี่ๆครับแต่ว่ามวลสารเต็มๆนะครับพี่ๆครับเห็นไหมครับพี่ๆครับเนี่ยเม็ดกรวดเป็นแร่เต็มๆเลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยลงกล้องแล้วโดนอกโดนใจเลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเนื้อหาเก่าจัดจ้านดีและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับมวลสารเต็มๆเลยครับพี่ๆเม็ดกรวดเม็ดแร่ลอยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับสวยดีน่ารักน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท เรียบพลาสติกกันน้ำให้พี่ๆเรียบร้อยเอาไปสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่เจ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยไหมครับพี่ๆครับพระนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะพระเนื้อดินพระกรุเก่าๆของเมืองพิษณุโลกนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับพี่ๆครับพิมพ์เข่าโค้งสวยๆเนื้อจัดจ้านจี๊ดจ๊าดดีครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อหนึบๆแน่นๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าดีสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่แปดครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆยี่สิบห้าพุทธศตวรรษครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเนื้อตะกั่วครับพี่ๆครับสวยดีนะครับพี่ๆครับเนี่ยเลี่ยมเดิมๆมาแบบนี้แหละครับพี่ๆครับสวยงดงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ด้วยเนาะเนื้อตะกั่วมีเส้นรัศมีนะครับพี่ว่าเวลาปั๊มนะครับพี่ครับจะออกเกิดเส้นเส้นรัศมีวิ่งออกแบบนี้ครับพี่ๆครับก็สวยงามดีครับพี่ๆครับเนื้อตะกั่วเลี่ยมเดิมๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นการเลี่ยมจับขอบเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับเป็นรูปทรงธรรมจักรครับพี่ๆครับหลังยันก็คมชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเหรียญใต้ฮ่องกงพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงปู่ใต้ฮ่องกงเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆครับผิวไฟบ้านๆเดิมๆชอบเหรียญนี้จริงๆครับพี่ๆครับดูเลยครับพี่ๆสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับแทบไม่ต้องลงกล้องเห็นความสวยความงามความคมชัดเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะหลวงปู่ใต้ฮ่องกงครับพี่ๆครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองแบบนี้ครับพี่ๆครับเขาว่ากันว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆครับร่วมปลุกเสกครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีด้านหลังเป็นภาษาจีนครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆสวยงามและคมชัดดีและดูผิวไฟครับพี่ๆครับส้มๆแดงๆแบบนี้น่ารักดีครับพี่ๆครับลองดูดูพี่น้องเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่ารักดีแบบนี้เอาไป สี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบครับพี่ๆครับเหรียญนี่เลยครับพี่ๆพระราหูหลวงพ่อพินพี่ๆครับหลวงพ่อพินนะครับพี่ๆครับแบบนี้ราชบุรีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยดีเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆครับแบบนี้หลังยันดวงครับพี่ๆครับหลังยันดวงน่ารักน่ารักแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เดี๋ยวพี่เนาะเหรียญนี้น้องดูว่าจะผ่านการใช้งานมาบ้างครับพี่ๆครับแบบนี้ปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆครับเนี่ยน่ารักดีหลวงพ่อพินวัดอุบลราชบุรีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบเอ็ดพี่ๆครับเหรียญพระแก้วมรกตครับพี่ๆครับเนี่ยเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองน่ารักน่ารักครับพี่ๆครับสวยดีตามกาลเวลาแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องเก่าๆเดิมๆสวยๆเลยครับพี่ๆครับเนี่ยเป็นเหรียญพระแก้วมรกตครับพี่ๆครับงดงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหลทองพี่ๆครับเดิมๆสวยๆบ้านๆได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่งดงามไหมครับพี่ๆครับเหรียญกลมเล็กๆน่ารักน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่น้องเก่าๆเดิมๆสวยดีเอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบสองพี่ๆครับบางท่านเรียกว่าเหรียญใยมึมเอ้ยยันใยแมงมุมนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะที่ระลึกนะครับพี่ครับแจกเป็นที่ระลึกในในการสร้างโรงเรียนครับพี่ๆครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อทองแดงรมดำเดิมๆห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆครับแบบนี้นี่ครับพี่ๆครับนี่เขาเรียกว่าหลังยันใยแมงมุมครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับพระบ้านๆพี่ๆลองดูผิวได้เลยครับพี่ๆครับผิวเก่าๆเดิมๆบ้านๆแห้งๆแบบนี้ขึ้นรุ้งเลยครับพี่ๆครับนี่สวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างนิดหน่อยเองเท่านั้นเองครับพี่ๆครับเนี่ยพี่ๆมีผิวเปิดไปบ้างนิดนึงพี่ๆครับแต่โดยรวมถือว่าน่ารักน่าใช้มากๆครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องพี่ๆเนาะน่ารักเลยครับพี่ๆครับนี่แห้งๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้สวยงามดีข้างกระบอกห่วงเชื่อมเดิมๆครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่ๆเหรียญหลังยันใยแมงมุมแบบนี้สวยมากพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบสามครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆเหรียญรุ่นหนึ่งครับพี่ๆครับหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อทองแดงกระไหลทองครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหลทองเดิมๆสวยดีแห้งๆเก่าๆเดิมๆนะครับพี่ๆครับสวยๆครับพี่ๆครับหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับนี่หลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังยันแบบนี้เลยครับพี่ๆ สวยๆคลาสสิกคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าดีสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่หลวงพ่อขันได้หลวงพ่อคล้ายครับพี่วัดสวนขันครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ครับพี่ๆครับสวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบสี่เหรียญเก่าๆปีลึกๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงปู่บ่ายวัดช่องลมครับพี่ๆครับเนี่ยสวยไหมครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงกระไหลทองแห้งๆเลยครับพี่ๆครับเหรียญเก่าๆเหรียญปีลึกๆครับพี่ๆครับระบุปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดครับพี่ๆครับเนี่ยเก่าดีไหมครับพี่ๆครับหนึ่งร้อยกว่าปีแล้วครับพี่ครับหนึ่งร้อยกว่าปีแล้วครับพี่ๆครับแบบเนี้ยตัวขระยันยังดูคมชัดดีครับพี่ๆครับกระไหลทองแห้งๆเดิมๆสวยๆครับพี่ๆครับแบบนี้ต้องเรียกว่าเก่าเก็บครับพี่ๆครับแบบนี้ตัวพี่น้องแทบจะไม่ผ่านการใช้งานมาเลยครับพี่ๆครับนี่เดิมๆสวยดีดูครับพี่ๆครับเนี่ยตัวหนังสือสวยๆครับพี่ๆครับแบบนี้รวดลายรายละเอียดก็สวยงามดีครับพี่ๆครับหลวงปู่บ่ายนะพี่นะแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบห้าครับพี่ๆครับเหรียญตอร์ปิโดพี่ๆครับเหรียญตอร์ปิโดหลวงหลวงพ่อคงวัดวังสำรดนะครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่ๆครับเทพเจ้าแห่งเขาสมิงครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อคงสุวรรณโนพี่ๆครับอายุเจ็ดสิบสองปีครับพี่ๆครับแบบเนี้ยวัด วังสับปะรดครับพี่ๆครับอำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อทองแดงกระไหลทองเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆสวยดีน่ารักดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเรียกว่าเหรียญตอร์ปิโดครับพี่ๆครับดีหลวงพ่อคงวัดวัดวังสับปะรดนะครับพี่ๆครับแบบนี้บางท่านเรียกว่าเหรียญยืนเสือครับเรียกว่าเหรียญยืนเสือแบบนี้สวยดีน่ารักดีนะครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงเดิมๆมีกระไหลทองติดตามซอกตามมุมนิดหน่อยครับพี่ๆครับแบบนี้แต่โดยรวมถือว่าน่ารักน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่น้องเก่าๆสวยๆน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้นี่ดูรายละเอียดครับพี่ๆครับยังดูสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยพี่ๆหลวงพ่อคงวัดวังสำรดเหรียญตอร์ปิโดแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบหกครับพี่ๆครับพระร่วงยืนพี่ๆครับพระร่วงยืนเปิดโลกครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับอ่าเป็นเขาพนมเพลิงนะครับพี่เขาพนมเพลิงจังหวัดสุโขทัยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพระร่วงยืนปางเปิดโลกครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยดีเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงเดิมๆเลยละครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ไม่อยากให้พลาดครับพี่ๆครับไม่อยากให้พลาดเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้พระร่วงยืนปางเปิดโลกครับพี่ๆครับแบบนี้กรุเขาพนมเพลิงจังหวัดสุโขทัยนะครับพี่ๆครับแบบนี้น่ารักดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบเจ็ดครับพี่ๆครับจะเป็นนี่เลยครับพี่ๆโอ้โหเกตคดครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้ากระดานเกตคดเก่าๆเดิมๆสวยมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆสวยดีเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงเดิมๆนะครับพี่ๆครับแบบนี้เด้อพี่เนาะด้วยความเก่าด้วยความสวยงามและมีความน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับแบบนี้ชินตะกั่วสนิมแดงเดิมๆน่ารักสุดๆเลยพี่ๆแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับสวยดีน่ารักดีถ้ากระดานเกตคดเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สิบแปดพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่พระรอดนะเอ้ยไม่รู้พระรอดหลวงปู่รอดวัดบางน้ำบนครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับปู่รอดวัดบางน้ำบนพี่ๆครับแบบนี้เหรียญไซยิตนะพี่น้องเหรียญไซยิตปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับพี่ๆครับ เก่าๆเดิมๆแล้วพี่ลองดูเนี่ยเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับลงกล้องแล้วโดนอกโดนใจกันไหมครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆคราบฝุ่นยังเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้อยู่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับมีรอยจานนะพี่นะด้านหลังมีรอยจานครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆสวยงามดีหล่อหนาๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สิบเก้าครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เหรียญหล่อพระพุทธพิมพ์สองหน้านะครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่ๆครับแบบนี้สุดยอดพระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งรูปของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ดูเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้อยากให้ลองดูดูพี่เนาะได้ความเก่าดีสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีราคาแบ่งปันวันนี้ไม่ได้แพงนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆดีไม่ค่อยได้เจอนะครับพี่ๆครับเหรียญพระพุทธพิมพ์สองหน้าหลวงพ่ออิ่มแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบ ยี่สิบครับพี่ๆครับเป็นพระกริ่งครับพี่ๆครับแบบนี้พระกริ่งก้นถ้วยสวยไหมครับพี่ๆครับแบบนี้ก้นถ้วยลึกๆแบบนี้แหละครับพี่ๆครับลึกสุดใจแบบนี้ครับพี่ๆครับ แล้วฟังครับพี่ๆเสียงกริ่งดังฟังชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับพระกริ่งก้นถ้วยสวยมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ดูครับพี่ๆครับนี่รมดำเดิมๆสวยๆน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆนี่โอ้โหสมดูครับพี่ๆครับรูปหล่อละองค์ครับพี่ๆครับแบบนี้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆพิธีวัดสุทัศน์เทวนารามนะครับพี่ๆครับพิธีใหญ่ครับพี่ๆครับแบบนี้หล่อพระเจ้าตากสินมหาราชครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่โลหะเก่าๆเดิมๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีลองดูได้เลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยดีดูหน้าดูตาครับพี่ๆครับแบบนี้สวยมากๆเลยครับพี่ๆลองดูผิวพรรณวรรณะของโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับด้วยความเก่าด้วยความสวยงามและมีความน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ดูใต้ฐานครับพี่ๆนี่เก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบสองครับพี่ๆครับพระร่วงนั่งเปิดโลกนะครับพี่ๆครับแบบนี้ดูพี่เนาะเอ่อพระร่วงนั่งเอ้ยไม่ใช่สิพี่ๆพระร่วงนั่งคลองเมืองครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับขออภัยครับพี่ๆครับพระร่วงนั่งคลองเมืองพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีน่ารักดีนะครับพี่ๆครับดูโน้พี่ดูครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อเก่าๆเดิมๆสวยไหมครับพี่ๆครับชินตะกั่วเก่าๆพี่ๆท่านใดชอบสายพระเนื้อชินพระพระกรุเก่าๆครับพี่ๆครับองค์นี้ไม่อยากให้พลาดครับพี่ๆครับดูรายละเอียดขององค์นี้ครับพี่ๆครับงดงามอ่อนช้อยสวยงดงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ชินตะกั่วเก่าๆสวยๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่น้องนี่เลยครับพี่ๆครับนี่สวยๆน่ารักดีครับพี่ๆครับพระร่วงนั่งเปิดโลกเอ้ยพระร่วงนั่งคลองเมืองพี่ๆครับขออภัยพระร่วงนั่งคลองเมืองเอาสามร้อยบาทนี่ รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบสามครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเนี่ยรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆครับเนื้อเนื้อทองเหลืองครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยดีดูรอยบั้งตะไบครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆเนี่ยดูรอยบั้งแขนแบบนี้น่ารักไหมครับพี่ๆครับสวยดีน่ารักดีนะครับพี่ๆครับหลวงพ่อเดิมพี่ๆครับแบบนี้สวยๆน่ารักน่ารักดีครับพี่ๆครับในตายังพอได้เห็นอยู่ครับพี่ๆครับแบบนี้ใต้ฐานมีรอยจานนะพี่นะไม่ใช่ว่าไม่มีนะพี่นะเห็นรอยจานอยู่เลยครับพี่ๆครับนี่ครับพี่ๆครับแบบนี้เห็นรอยจานอยู่ใต้ฐานแบบนี้เลยครับพี่ๆ ยันพุทธซ้อนอยู่ใต้ฐานแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีน่ารักดีนะครับพี่ๆครับพระผิวพรรณบ้านๆเดิมๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่น่ารักน่ารักเลยครับพี่ๆครับแบบนี้รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมครับพี่ๆเนี่ยระบุเลยว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแบบนี้สวยดีน่ารักน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาทนี่ดูราคาสิครับพี่ๆครับบอกแล้ววันนี้เอามาแบ่งปันกันไปครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดพลาดไปเสียดายแย่ครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาพี่ๆรายการที่ยี่สิบสี่ครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆรูปหล่อและองค์หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆไม่ค่อยได้เจอนะครับพี่ๆครับแล้วดูพี่ๆลงกล้องให้ดูเลยครับพี่ๆครับดูความเก่าของโลหะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าดีสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับดูเนี่ยพี่ๆโอ้โหเนื้อหาโลหะครับพี่ๆครับแบบนี้เก่ากึกเลยครับพี่ๆครับต้องเรียกว่าเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ตอกใต้ฐานว่าหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้นะครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท ผ่านการใช้งานมาบ้างแต่โดยรวมถือว่าน่ารักน่าใช้มากๆครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่ยี่สิบห้าครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆครับเนี่ยหยดน้ำนะครับพี่ๆครับเหรียญหล่อหยดน้ำกลีบบัวครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่สุขวัดปากคอมเอ้ยไม่ใช่พี่ๆครับหลวงปู่บุญพี่ๆครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับพี่ๆครับแบบเนี้ยเนื้อไม่กระพัดลงรักปิดทองเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับแล้วดูครับพี่ๆครับเนี่ยลงรักแดงๆปิดทองแห้งๆเก่าๆแบบนี้แหละครับพี่ๆครับสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหยดน้ำกลีบบัวครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วน่ารักมากพี่ๆครับแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอเลยครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าช่วงนี้ไม่ได้เจอเลยครับพี่ๆครับทรงนี้นะครับพี่ๆครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่หายากเลยครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วดูเนื้อมันๆแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีเอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบหกครับพี่ๆครับนี่เลยครับพี่ๆพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับพี่ๆครับน่ารักมากครับพี่ๆครับองค์นี้ดูเนื้อหาครับพี่ๆครับจัดจ้านจี๊ดจ๊าดถึงถึงใจไหมครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆน่ารักดีครับพี่ๆครับดูนะครับพี่ๆครับแบบนี้ด้วยเนาะพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายสวยมากๆครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายองค์นี้เนื้อหาเก่าๆเดิมๆสวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับเนี่ยผ่านการใช้งานมาบ้างพี่ๆครับโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์น่ารักและกำลังน่าใช้ดีครับพี่ๆครับใต้ฐานเดือดๆแบบนี้แหละครับพี่ๆครับเป็นหล่อเบ้ากระดกตรงพี่น้องแบบนี้แล้วก็รอยตะไบครับพี่ว่าเนี่ยตะไบเก็บใต้ฐานให้เรียบครับพี่ๆครับนี่เลยคือสวยเลยครับพี่ๆครับต้องเรียกว่าสวยๆเลยครับพี่ๆครับแบบเนี้ยนี่สวยไหมครับพี่ๆครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายองค์นี้จัดจ้านมากเอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับพี่ๆครับนี่นะครับพี่ๆครับนี่หน้าอาปาเช่นะพี่นะหน้าอาปาเช่ครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วน้องดันบอกไปแล้วครับพี่ๆครับว่ามีสามร้อยกับสี่ร้อยเท่านั้นพี่ๆอ่ะไม่เป็นไรแล้วกันนะครับพี่ๆครับหน้าอาปาเช่เป็นหล่อเล็กหน้าอาปาเช่นะครับพี่ๆครับองค์นี้ก็สวยครับพี่ๆครับหน้าตาติดดีนะครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงพี่ๆครับเนี่ยหล่อเตารีดเนื้อหน้าอาปาเช่สวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆหล่อช่อนะครับพี่ๆครับสวยมากเลยพี่ๆแบบนี้ครับพี่เบ้าเดิมๆยังเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้อยู่เลยครับพี่ๆครับสวยดีน่ารักดีแบบนี้เอาไป สี่ร้อย บาทนี่บอกไปแล้วว่ามีสามร้อยกับสี่ร้อยไม่เป็นไรครับพี่ๆครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่น้องแบ่งปันกันไปรายการต่อมารายการที่ยี่สิบแปดครับพี่ๆครับเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆครับเป็นรุ่นแรกนะครับพี่ๆครับเป็นเนื้ออัลปาก้ารุ่นแรกเลยครับพี่ๆครับแบบนี้หน้าผากสี่เส้นหนังสือเลยหัวครับพี่ๆครับแบบนี้ปีศูนย์หกนะครับพี่ๆครับรุ่นแรกปีศูนย์หกครับพี่ๆครับสร้างเนื้ออัลปาก้าเนื้อเดียวนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับพระครูวิสัยโสพลหรือว่าจันทิมอยู่ด้านหลังนะครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับเหรียญเล็กๆน่ารักดีครับพี่ๆครับเด็กๆคล้องได้ผู้ใหญ่คล้องนี้เอาเป็นเลี่ยมครับพี่ๆครับเอาเป็นเลี่ยมพลาสติกเดี๋ยวพี่ๆเนาะขึ้นคอผมว่าอย่างสวยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้น่ารักดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่ยี่สิบเก้าครับพี่ๆครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับพี่ๆครับเนี่ยเนื้อหาเก่าๆจัดจัดดีครับพี่ๆครับแบบเนี้ยลงกล้องแล้วผมบอกได้เลยว่าโอ้โหโดนใจครับพี่ๆครับเนี่ยโดนลงกล้องแล้วโดนอกโดนใจครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงดงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพิมพ์จอบใหญ่นะครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินวัดปางคานครับพี่ๆครับแบบนี้ดูเนื้อหาครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆเห็นไหมครับพี่ๆครับดูกระแสโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีหงปิงปิ้นปิ้นแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยเลยพี่ๆครับนี่บิดบิดนิดนึงกำลังน่ารักเลยครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเงินจอบใหญ่หลวงพ่อเงินแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท เนื้อหาเก่าจัดจ้านดีราคาไม่ได้แพงเอาแค่สี่ร้อยครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่สามสิบครับพี่ๆครับประภามณฑลข้างรัศมีครับพี่ๆครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเก่าๆเดิมๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ด้วยพี่เนาะเลี่ยมอ่าเป็นเหมือนเลี่ยมเงินโบราณประมาณนั้นหรือเปล่าครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับสวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับไม่รู้เป็นเลี่ยมอะไรครับพี่ๆครับแบบนี้ผมไม่กล้าการันตีพี่ๆครับแต่ว่าราคาที่ให้ไปเนี่ยพี่ๆถือว่าแบบอย่างก็เลี่ยมพลาสติกครับพี่ๆครับราคาที่ให้ราคาที่ให้ไปอย่างก็เลี่ยมพลาสติกครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะสวยงามน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ประภามณฑลข้างรัศมีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเนื้อทองแดงเก่าๆเดิมๆสวยงามดีแบบนี้เอาแค่สี่ร้อยครับพี่ๆครับโอ้โหเอาไปเลี่ยมพลาสติกยังน่าจะแพงกว่านี้อีกครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่สามสิบเอ็ดครับพี่ๆครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆครับพิมพ์นิยมน่ารักดีครับพี่ๆครับพิมพ์นิยมน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่ารักดีครับพี่ๆครับนี่พี่ๆชอบเนื้อหาโลหะเขาครับพี่ๆครับองค์นี้ชอบเนื้อหาครับพี่ๆครับพิมพ์อาจจะแบบว่าพิมพ์แปลกๆนิดนึงนะครับพี่ๆครับเหมือนพิมพ์ชาวบ้านประมาณนั้นนะครับพี่ๆครับแต่ว่าสวยงามดีครับพี่ๆเนี่ยชอบลักษณะเนื้อหาเขาครับพี่ๆครับนี่ดูได้เลยพี่ๆเนื้อหาเก่าจัดจ้านดีครับพี่ๆครับต้องเรียกว่าเนื้อหาเก่าๆและจัดจ้านดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเนี่ยดูดูพี่เนาะขึ้นลายตามมุ้งขึ้นลายอ่าเขาเรียกอะไรพี่นะขึ้นลายรากผักชีเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีชอบโลหะแบบนี้ไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยดีพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆครับองค์นี้สวยดีครับพี่ๆครับน่ารักดีชอบโลหะครับพี่ๆครับเนี่ยชอบกระแสโลหะแบบนี้สวยๆเลยพี่ๆอย่างนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบสองครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหล่อฮะเหรียญหล่อหน้าเสือนะครับพี่ๆครับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อมพระธรรมศาลาครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะได้ความเก่าด้วยความสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ดู สวยงามและเข้มขลังดีถึงว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเหรียญหล่อหน้าเสือพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับดูเข้มขลังถึงใจดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อน้อยนะพี่เนาะหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหล่อหนาปึ๊กเลยครับพี่ๆครับต้องเรียกว่าหล่อหนาๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้รอยตะไบด้านบนครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีนะครับพี่ๆครับหลังยันแบบนี้สวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเหรียญหล่อหน้าเสือรายการที่สามสิบสองแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบสามครับพี่ๆครับเป็นเขี้ยวนะครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องเป็นเขี้ยวตันครับพี่ๆครับเป็นเขี้ยวตันแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆเดิมๆสวยดีเขี้ยวตันแบบนี้น่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเนี่ยเขี้ยวนะพี่นะของโทนสิทธิ์ครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆเดิมๆมีอิทธิฤทธิ์ในตัวเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องเป็นสายเครื่องรางครับพี่ๆครับสายเครื่องรางแบบนี้ไม่ควรพลาดครับพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่ๆเขี้ยวเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเขี้ยวหมูตันครับพี่เขี้ยวหมูตันแบบนี้สวยดีเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อยเอาสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบสี่ครับพี่ๆครับนี่นะครับพี่ๆพระปิดตาเรือบือครับพี่พระปิดตาเรือบือพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับพิมพ์หน้าเดียวพี่ๆครับแบบนี้สวยดีน่าใช้ดีนะครับพี่ๆครับพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆครับต้องเรียนว่าเป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่ดูเทียบกับเหรียญหนึ่งบาทไซส์ความสูงประมาณเหรียญหนึ่งบาทเท่านั้นเองครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเล็กๆน่ารักน่ารักดีครับพี่ๆครับพระปิดตาเรือบือครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงน่ารักมากครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเล็กๆน่ารักดีแต่เล็กดีถือว่าเล็กดีลดโตแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบห้าพี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆลูกอมหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆครับลูกอมเนื้อผงหลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆครับแบบนี้มาพร้อมกับผ้าจีวรหนึ่งจุดครับพี่ๆครับแบบนี้น่ารักดีครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆเรียกพลาสติกกันน้ำมาให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้พร้อมใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับสวยงามดีน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเนี่ยหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อผงพุทธคุณครับพี่ๆครับสวยดีแบบนี้เอาสามร้อยบาท รายการต่อมารายการที่สามสิบหกครับพี่ๆครับนี่แหละครับพี่ๆโอ้นี่ชอบมากๆครับพี่ๆครับเห็นแล้วชอบเห็นแล้วโดนใจเลยครับพี่ๆครับแบบนี้มาเปื้อยๆแบบนี้นะครับพี่ๆครับรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมเออหลวงรูปถ่ายหลวงพ่อเงินครับพี่ๆครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงดงามมีความน่าใช้ดีหลวงพ่อเงินพุทธโชติครับพี่ๆครับเนี่ยงดงามดีเป็นล็อกเก็ตนะพี่เนาะล็อกเก็ตเก่าๆสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้บ้านๆได้มาแบบนี้นะครับพี่ๆครับเดิมๆไม่ได้เลี่ยมนะพี่นะเหมือนเขาตัดรูปมาแปะด้านในนะครับพี่ๆครับแล้วเหมือนเคลือบเลยครับพี่ๆครับแบบนี้นะพี่น้องลองดูครับพี่ๆครับสวยงดงามมีความน่าใช้ดีลองดูครับพี่ๆครับรูปถ่ายหลวงพ่อเงินพุทธโชติแบบนี้สวยงดงามมีความเข้มแข็งดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆพี่ๆเอาไปสามร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบเจ็ดพี่ๆครับน่าจะเป็นเขี้ยวนะครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูไปเนาะเนี่ยครับพี่ๆครับแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามดีถ้าเป็นงออาร์มก็ถือว่าเป็นโบนัสสำหรับสำหรับพี่ๆไปครับพี่ๆครับเพราะว่าน้องลืมดูครับพี่ๆครับว่า วันนี้มีแค่สามร้อยกับสี่ร้อยซึ่งอย่างนี้ครับพี่ๆครับโอ้โหราคาวันนี้แค่สี่ร้อยบาทนี่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆครับพี่ๆครับเนี่ยพี่ๆอย่านับว่ากำไรนะครับพี่ๆครับขาดทุนเท่าไหร่ดีกว่าครับพี่ๆครับแบบนี้ด้วยเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรครับพี่ๆครับเอาลงมาแล้วพี่ๆครับจะบอกว่าเออเดี๋ยวน้องปิดเก็บดีกว่าอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดได้ไปบอกด้วยนะพี่เนาะจะได้เป็นการการันตีครับพี่ๆครับว่าน้องเนี่ยขาดทุนก็ไม่เป็นไรครับพี่ๆครับเพราะเราลงมาแล้วครับพี่ๆครับไม่มีเก็บกลับครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดได้ไปน้องยินดีและดีใจด้วยครับพี่ๆครับพอดีว่าอันนี้น่าจะจัดผิดพลาดไปครับพี่ๆครับน้องตอนแรกยังไม่ได้คิดว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่นะพี่เนาะพอจับไปจับมาครับพี่ๆครับราคาไม่หนีสามสี่ร้อยก็เลยตัดเลยว่าวันนี้มีแค่สามร้อยกับสี่ร้อยเท่านั้นครับพี่ๆครับอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเขี้ยวนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับแบบนี้พับปิดตาเขี้ยวแกะไม่ทราบที่แบบนี้เอาสี่ร้อยบาทนี่คุ้มค่ามากๆครับพี่ๆครับแบบนี้ยังไงก็คุ้มพี่ๆลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆครับพี่ๆท่านใดได้ไปยินดีด้วยนะครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่สามสิบแปดจะเป็นลูกสะกดเป็นอันนี้จะเป็นกระดูกนะพี่น้องพี่ๆเนาะเป็นกระดูกที่เขาแบบกลึงมานะครับพี่ๆครับแบบนะครับพี่ๆครับกลึงเป็นลูกๆมาลีๆแบบนี้ครับพี่ๆครับมีรอยจานยันนะโมพุทธายะหรือว่ายันพุทธซ้อนยันครูยันประจำตัวหลวงพ่อเดิมนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นลูกสะกดนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่อเดิมน่ารักดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆสวยดีน่ารักน่ารักแบบนี้ครับพี่ๆครับดูได้เลยครับพี่ๆสวยๆน่ารักดีแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับน่าจะเป็นกระดูกตรงพี่น้องแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับคลาสสิกดีเอาไปสี่ร้อยบาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่สามสิบเก้าครับพี่ๆครับรายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับนี่แหละครับพี่ๆเป็นพระกริ่งองค์ใหญ่ๆแบบนี้ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนครับพี่ๆครับแต่ว่าเขาถักเชือกนะพี่น้องพี่ๆเนาะถักเชือกแล้วก็ลงรักปิดแบบนี้ครับพี่ๆครับอันนี้รักกับเชือกเขาหลุดล่อนออกไปครับพี่ๆครับ เขย่าดังนะครับพี่ๆครับกริ่งดังดีครับพี่ๆนี่กริ่งเขย่าดังดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลักษณะก็คือพระกริ่งนั่นเองครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆสวยงามดีเป็นเนื้อโลหะนะครับพี่ๆครับเนี่ยเป็นเนื้อโลหะผสมแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีลงรักถักเชือกคลุมไว้แบบนี้ครับพี่ๆครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนครับพี่ๆครับแบบนี้แต่ว่าเราได้ยินเสียงกริ่งดังดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูดูพี่เนาะเก่าๆเดิมๆสวยงามดีน่ารักดีครับพี่ๆครับเนี่ยดูความคลาสสิกดูความเข้มขลังดีครับพี่ๆครับไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องลงรักถักเชือกปิดไว้แบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีเอาสี่ร้อยบาท และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับต้องขออภัยจริงๆครับพี่ๆครับวันนี้เลทนิดนึงนะครับพี่ๆครับชั่วโมงตอนนี้นะครับพี่ๆครับตอนนี้น้องอัดตอนนี้ครับพี่ๆครับสี่โมงสิบนาทีแล้วครับพี่ๆครับขออภัยจริงๆครับพี่ๆครับนี่นะพี่เนาะมีดสายปากกาครับพี่ๆครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ๆครับแบบนี้สวยดีด้ามกระดูกนะพี่เนาะด้ามกระดูกฝักไม้ครับพี่ๆครับแบบนี้สวยๆน่ารักน่ารักครับพี่ๆครับขนาดความยาวประมาณห้านิ้วนะครับพี่ๆครับขนาดความยาวโดยรวมประมาณห้านิ้วครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีด้ามกระดูกครับพี่ๆครับนี่ด้ามกระดูกครับพี่ๆครับแบบนี้ด้ามกระดูกฝักไม้เก่าๆเดิมๆสวยงดงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ความยาวโดยรวมห้านิ้วพี่ๆครับใบสองนิ้วครึ่งครับพี่ๆครับใบสองนิ้วครึ่งตอกลายเสมาครับพี่ๆครับนี่พี่ๆตอกลายเสมาสวยดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะครับพี่ๆครับเนี่ยสองนิ้วครึ่งนะครับพี่ๆแบบนี้น่ารักดีครับพี่ๆครับลองดูได้เลยครับพี่ๆครับสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบด้วยพี่เนาะเล็กๆครับพี่ๆครับไซส์ปากกาสวยดีเอาไปสี่ร้อยบาทนี่หลวงพ่อเดิมครับพี่ๆครับแบบนี้มีดไซส์ปากกาหลวงพ่อเดิมแบบนี้น่ารักดีรายการสุดท้ายรายการที่สี่สิบครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาท สัญญาณกิ่งรัวๆนะครับพี่ๆครับแสดงว่าวันนี้ครับพี่ๆครับคลิป อี พี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองครับพี่ๆครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ๆครับวันนี้ครบถ้วนแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับพี่ๆครับที่เข้ามารับชมเข้ามาอุดหนุนน้องและยังกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันเสมอมาครับพี่ๆครับแล้วยิ่งวันนี้ต้องขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะพี่เนาะอ่าพอดีว่าน้องเนี่ยติดเอ่อติดติดพระไปดูพระที่บ้านเขาครับพี่ๆครับแล้วก็ฝนตกอย่างหนักเลยครับพี่ๆครับไม่สามารถขนพระลงมาได้ก็ทำให้เลยก็เลยทำให้เวลาที่คาดเคลื่อนที่คาดการไว้จะคาดเคลื่อนไปนิดนึงนะพี่เนาะแต่ก็พยายามมาให้ไวที่สุดครับพี่ๆครับก็อาจจะ late late ไปประมาณสักสิบนาทียี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับพี่ๆครับวันนี้ก็ต้องขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยครับพี่ๆครับก็วันนี้ประมาณนี้นะครับพี่ๆครับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะพี่เนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆครับขอให้พี่ๆมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วยิ่งช่วงนี้ครับพี่ๆครับหยุดสามวันนะพี่เนาะสิบ สอง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามหยุดสามวันช่วงนี้รถเยอะครับพี่ๆครับรถเดินทางกันเยอะเหลือเกินครับพี่ๆครับยังไงเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอปลอดภัยนะครับพี่ๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ